เมื่อลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนที่น่ารักได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในคืนฝนตก ทำให้ผู้เป็นพ่อและผู้เป็นแม่ต้องเริ่มออกตามหาและแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยเร่งค้นหา ซึ่งหลังจากการค้นหานั้นมันก็ทำให้พวกเขาต้องพบกับความเป็นจริงอันแสนโหดร้าย ที่มาพร้อมกับความลับในอดีตที่ยากจะเก็บซ่อนไว้ แล้วพวกเขาจะเลือกหนทางใดให้กับครอบครัว มาพบกับ Trolley รถรางแห่งการตัดสินใจมาพร้อมกับหัวใจพ่อแม่ที่ต้องสูญเสีย
의원님께서는 아직도 사모님을 믿으십니까? 의심 가는 거라도 있으십니까? 보호하려는 거야. 무슨 일이 생기더라도. 의원님, 지금은 총선 생각만 하실 때입니다. 당신은 아무것도 하지 말고 아무 걱정도 하지 마. 당신 그냥 다 잊어. 그것만 해. 의원님이 꿈꾸시는
Trolley เป็นซีรีส์แนวดราม่าเข้มข้นที่จะพาคุณเนี่ยไปพบกับเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เนื่องจากผู้เป็นพ่อหัวหน้าครอบครัวนำจุงโฮรับบทโดยพัคฮีซุน เขานั้นเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎร หรือเรียกสั้นๆว่าสสนั่นเอง ซึ่งเส้นทางการเมืองของเขาตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังรุ่งสุดๆ เขาเป็นนักการเมืองที่คอยรับฟังปัญหาของประชาชนอยู่สม่ำเสมอ ซึ่งนั่นทำให้เวลาส่วนใหญ่ของเขาอยู่กับการทำงาน ไม่ได้มีเวลาดูแลครอบครัวเท่าไหร่นัก แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ยังโชคดีที่มีภรรยาที่แสนดี คิมพเยจู รับบทโดยคิมฮยอนจู เธอเนี่ยเป็นคนคอยดูแลลูกสาวและลูกชาย คอยจัดการปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้าน จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เข้ามาในชีวิตคู่ของพวกเขาทั้งสองคน และนั่นเนี่ยจึงทำให้ชื่อเสียงสสที่เขาสะสมไว้ต้องสั่นคลอน ซึ่งความสั่นคลอนตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะภรรยาที่แสนดีของเขานั้นดันกลับมีความลับที่ซ่อนเก็บไว้ ที่อาจจะทำให้เส้นทางสสที่เขาวาดไว้ไม่เป็นดั่งฝัน และความรักของพวกเขานั้นจะสั่นคลอนไปพร้อมกับชื่อเสียงหรือไม่ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป อยากให้คุณได้ไปลองดู ซึ่งหลังจากที่เราดูไปได้สามตอนต้องขอบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้นั้นค่อนข้างดราม่าจัดๆเลย ดราม่าแบบไม่มีคำว่าตลกอยู่ในนี้สักนิด ขนาดกอลี่ซองเฮเคียวแก้แค้นเพื่อนที่เราเพิ่งจะรีวิวไปนั้น ยังมี part หัวเราะขำๆนิดๆให้เราได้เห็น แต่กับเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันค่อนข้างดราม่าหนักแน่นเข้มข้นอย่างมาก ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจะพาเราไปเกาะติดกับความลับที่ตัวละครเก็บซ่อนไว้ การชิงไหวชิงพริบ การตัดสินใจในการแก้ไขปัญหา เราเนี่ยจะติดตามไปพร้อมกับตัวละคร แต่ทว่าความตึงเครียดของมันนั้น กลับทำให้หนังเนี่ยไม่มีแรงสะกดให้เราอยากดูต่อเรื่อยๆแต่อย่างใด ความรู้สึกของเราดูมาสามตอนแล้ว พูดกันตามตรงเลยว่าเราเนี่ยค่อนข้างเปิดแล้วก็ปิด ปิดแล้วก็เปิดดูอยู่บ่อยๆ คือมันแบบ เหมือนมันไม่มีแรงดึงดูดในการที่ทำให้เราอยากดูขนาดนั้นน่ะ เหมือนตัวหนังบางช่วงเนี่ยมันก็ยืดเกินไป มันทำให้เหมือนเราเนี่ยไม่ค่อยได้อะไรคืบหน้าสักเท่าไหร่ในการดู แต่ก็ไม่แน่ว่าเขาอาจจะมีไม้เด็ดรอฟาดเราทีเดียวในช่วงท้ายๆ แต่ก็แอบรู้สึกว่ามันเหนื่อยไปนิดจริงๆในช่วงสามตอนแรกที่เราได้ดูมา ซึ่งความรู้สึกเรากับตัวละครแต่ละตัวเนี่ย เรารู้สึกได้เลยว่าตัวหนังเนี่ยมันพยายามทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกไม่ไว้ใจใคร ทุกคนล้วนมีความลับที่เก็บซ่อนไว้ มันจะมีบางตัวละครยิ้มดูท่าทางใจดี แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าตัวละครนั้นจะเป็นคนดีแต่อย่างใด มันเหมือนมีอะไรแปลกๆที่ทำให้เราเนี่ยไม่วางใจตัวละครใดเลย ขนาดตัวเอกหลักทั้งสองคนตอนนี้ เราเนี่ยรู้สึกได้ว่ามันไม่น่าไว้วางใจ เหมือนมันไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเป็นคนเทาๆที่รอวันเฉลยเรื่องราวความลับในอนาคตที่มันน่าจะดาร์กนิดๆ ชื่อเรื่อง Trolley นี้ได้นำปัญหารถรางมาตั้งเป็นชื่อเรื่อง ถามว่าทำไมต้องตั้งชื่อเรื่องนี้ คือตัวหนังเองเนี่ยเอาปัญหารถรางเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อเรื่อง ซึ่งเราจะมาขอขยายความว่าปัญหารถรางนี้คืออะไร ปัญหานี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับศีลธรรมและจริยธรรม จะเป็นสถานการณ์จำลองว่าถ้าหากเราเนี่ยควบคุมรถรางอยู่คันหนึ่ง แต่ทางข้างหน้านั้นเนี่ยมีคนห้าคนนอนอยู่บนทางรถไฟโดยที่สถานการณ์นี้นั้นไม่สามารถเบรกได้ มีเพียงหนทางเดียวนั่นก็คือการสลับราง แต่ถ้าหากสลับรางไปอีกเส้นทางหนึ่ง จะพบกับชายคนหนึ่งนอนอยู่บนรางรถไฟเช่นเดียวกัน คือไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนเนี่ยยังไงก็มีคนตายอยู่ดี ซึ่งถ้าเป็นคุณแล้วเนี่ยเมื่อเจอคำถามนี้ คุณเนี่ยจะเลือกให้ใครจะต้องรอด คำถามนี้นั้นเนี่ยเป็นคำถามที่ไม่ได้มีคำตอบตายตัวแต่อย่างใด การที่คุณเลือกทางไหนก็คงจะไม่มีคำตอบที่ผิดหรือถูก ซึ่งประเด็นนี้แหละที่ตัวซีรีส์เนี่ยจะชูออกมาให้เราได้เห็น สามตอนแรกเนี่ยเรารับรู้ได้เลยว่าปัญหารถรางจากสถานการณ์ที่ตัวเอกจะต้องเจอเนี่ย มันมาแน่ คือไม่ได้หมายความว่าตัวเอกนั้นเนี่ยอยู่บนรถรางแต่อย่างใด แต่หมายถึงสถานการณ์ที่ชวนอึดอัดที่ตัวเอกเนี่ยมันจะต้องเจอ มันจำเป็นต้องทำให้เขาเนี่ยเลือกสักเส้นทางหนึ่ง เพราะทุกเส้นทางเนี่ยมันจะต้องมีราคาที่ต้องจ่าย เส้นทางนี้อาจจะช่วยครอบครัวเขาให้รอด แต่มันก็อาจจะทำร้ายใครสักคนก็เป็นได้ เป็นซีรีส์เกาหลีที่เราเนี่ยไม่ได้ตั้งใจดูแต่อย่างใด แต่ด้วยความที่ไม่รู้จะดูอะไร และเรื่องนี้กำลัง on air อยู่ เราเนี่ยก็เลยลองเปิดดู ซึ่งเอาจริงๆก็มีโอกาสสูงมากที่เราจะเทเหมือนกัน คือเข้าใจแหละว่าซีรีส์เนี่ยเขาจะค่อยๆแง้มความลับออกมา แต่ถ้าเขาแง้มช้ากว่านี้ หรือถ้าไม่มีอะไรให้เราลุ้น ให้เราเชียร์ ให้เราอินไปตามกับตัวละครได้เนี่ย เราอาจจะเทได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าหากคุณเนี่ยไม่ได้มีเวลามากนัก อยากดูอะไรที่น่าติดตาม แบบดูปุ๊บดูปั๊บโอ้ติดเลยเนี่ย เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบนะ เพราะบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะค่อยๆปั้นทีละเล็กทีละน้อยเหมือนเราปั้นก้อนหิมะ ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ ซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้บางช่วงเนี่ยมันเหนื่อยไปนิด แต่ถ้าหากคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูอะไรที่แบบมีความหนักหน่วงดราม่าแบบเต็มที่ไม่มีรสอื่นมาผสม เรื่องนี้เป็นคำตอบเลย เพราะเรื่องนี้นั้นมีแต่ดราม่าอย่างเดียว ความโรแมนติกตัดออกไป ความฮาเบาๆหายออกไปหมด มีแต่ความเจ้มจนที่ให้คุณได้ลองชิม ถ้าหากใครเนี่ยชอบที่เรามารีวิวซีรีส์ก็ช่วยกดไลค์และกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เพราะทุกๆไลค์และทุกๆ sub เนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปจริงๆ สำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย